คุณผู้ชมคะตอนนี้บทบาทของแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนมือไปแล้วนะคะจากพรรคอันดับ1มาเป็นพรรคอันดับ2แล้วเมื่อสักครู่นี้เองนะคะที่เลขาธิการของพรรคก้าวไกลได้แถลงจุดยืนว่าจะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะโดยให้เหตุผลนะคะว่าเพื่อเปิดทางเปิดโอกาสให้ประเทศได้มีรัฐบาลที่เดินหน้าทำงานต่อได้หลังจากที่พรรคก้าวไกลก็พยายามจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลโดยเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กลับมีความพยายามใช้องคาพยพต่างๆไม่ให้ก้าวไกลนั้นเดินไปสู่เป้าหมายได้นะคะส่วนคุณผู้ชมฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับแถลงของคุณชัยธวัฒน์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
สิ่งสำคัญในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ แต่คือเรื่องประเทศไทย จะกลับสู่ประชาธิปไตยได้หรือไม่ หยุดการสืบทอดอำนาจได้หรือไม่ เมื่อเป็นเช่นนี้ พรรคก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศ ให้พรรคอันดับสอง คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตร 8 พรรคที่เราได้เคยทำ MOU ร่วมกันเอาไว้ ดังนั้น ในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปพรรคก้าวไกลจะเสนอชื่อ แคนดิเดต จากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เช่นเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยสนับสนุนพรรคก้าวไกล
คือคุณชัยธวัฒน์ย้ำนะคะว่าเป้าหมายสูงสุดในฐานะพรรคอันดับหนึ่งก็คือยังอยู่จัดตั้งรัฐบาลเพื่อหยุดการสืบทอดอำนาจพร้อมที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตของเพื่อไทยด้วยค่ะส่วนรายละเอียดหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็คงต้องหารือกับพรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองทั้ง8พรรคกันอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้คุณชัยธวัฒน์จะแถลงข่าววันนี้นะคะก็มีกระแสข่าวเหมือนกันเรื่องของสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลออกมาหลายรูปแบบเลยรวมถึงการผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านด้วยเพื่อที่จะได้เสียงโหวตในสภาเพียงพอจะจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนได้นะคะพอมาดูท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลกันค่ะอย่างนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนที่จะประชุมร่วมกับแกนนำและกรรมการบริหารพรรคเพื่อจะกำหนดท่าทีของพรรคหลังจากมีมติห้ามเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดิมในขณะที่การโหวตนายพิธาก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าสวนั้นไม่สนับสนุนก้าวไกลสิ่งนี้จึงบีบให้รัฐบาลเพื่อไทย จะมีก้าวไกลในสมการหรือไม่คงเป็นคำถามสำคัญเหมือนกันค่ะคุณเศรษฐาก็บอกว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจก็คือกรรมการบริหารพรรคและคณะเจรจา ส่วนคุณเศรษฐานั้นมีหน้าที่ทำตามค่ะสำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคตอนนี้มีอยู่ 3 คนก็เตรียมความพร้อมกันทั้งหมดแล้วและตอนนี้ระบุชัดว่ายังอยู่ภายใต้ MOU ของ 8 พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลต้องพูดคุยและให้เกียรติกันจึงขอให้ใจเย็นๆนะคะในเรื่องของการพูดคุยกับ 8 พรรคร่วมก็ย้ำว่าตอนนี้ยังคุยกันอยู่ค่ะการที่จะเปลี่ยนแปลงข้ามขั้วหรือมีพรรคอื่นมาเสริมก็ต้องให้เกียรติกับคณะเจรจา ก็ยังมีอีกหลายวันนะคะกว่าจะถึงวันโหวต 27 กรกฎาคมนี้แม้ว่าผลโหวตเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาจะค่อนข้างน่าผิดหวังแต่ก็ต้องยอมรับและเดินต่อไปแต่คุณเศรษฐาย้ำชัดนะคะว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นแกนนำรัฐบาลจะต้องไม่ยกเลิกหรือแก้ไข 112 นะคะ
ปัจจุบันนี้เราก็ยังมีข้อตกลงกันระหว่าง8พรรคอยู่นะครับก็ต้องพูดคุยกันแล้วต้องให้เกียรติทั้ง8พรรคที่ร่วมเจตนารมณ์กันมานะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็ขอเวลานิดนึงแล้วกันนะครับ
และการโหวตแคนดิเดตนายกตอนนี้เหมือนกับเป็นมาตรฐานว่า1แคนดิเดตสามารถโหวตได้แค่1ครั้งนะครับคุณเศรษฐาการที่คุณชื่อคุณเศรษฐาจะเข้าไปวันที่27เนี่ยฮะประเมินว่าการมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในพรรคร่วมกับไม่มีไหนจะส่งผลดีต่อกันดีกว่ากันนะ
ผมว่าเรื่องการโหวตครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอันหนึ่งนะครับซึ่งผมว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป ก็ต้องคิดให้ดี นะครับต้องมีการ เจรจาให้เหมาะสม
เรื่อง112เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญ หากครั้งนี้พรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนในการ จัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ได้มีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตเสนอโหวตในสภา เราคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้112มันเป็นปัญหาแล้วก็สามารถโหวต
ผมว่าชัดเจนครับถ้าเกิดผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี
ได้รับคะแนนเสียงไป
พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่อง112เนี่ยต้องไม่อยู่ ในการแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับไม่งั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที
แต่แรกเพื่อไทย
ผมคงพูดแทนก้าวไกลไม่ได้นะครับแต่ว่าของพรรคเพื่อไทยนี่เราคงต้องมีการพูดคุยกัน นะครับชัดเจนถ้าเกิดเราจะเป็นแกนนำเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าจะต้องหยุดลงไปนะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าจะวิเคราะห์จากเพื่อไทยนี่ก็ต้องยอมรับว่าอยู่บนถนนการเมืองมาเกินกว่า 20 ปีแล้วนะคะนับย้อนไปตั้งแต่ยุคก่อตั้งไทยรักไทยโดนยุบพรรคก็มีพลังประชาชนก็โดนยุบพรรคด้วยเหมือนกันนะคะก็ ฟื้นคืนชีพนะมาเป็นเพื่อไทยจนถึงปัจจุบันนี้มีสมาชิกพรรคที่เป็นนายกมาแล้วเนี่ย4 คนด้วยกันมีความเชี่ยวในทางการเมืองพอสมควรปัจจุบันเมื่อมารวมกับขั้วส้มอย่างก้าวไกลเองก็เลยเกิดเป็นกระแสสูตรรัฐบาลใหม่2สูตรประชาชนส่วนหนึ่งนะคะก็ยังอยากจะให้จับมือกันอยู่ระหว่างขั้วส้มขั้วแดงค่ะ ด้านของนายสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยก็พูดถึงกระแสข่าวการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยเพื่อไทยที่จะมาร่วมกับพรรคการเมืองอื่นๆที่อยู่นอก MOU ของ 8 พรรคร่วมระบุแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ 8 พรรคร่วมต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนให้มันสำเร็จก่อนเนี่ยนะคะเพราะว่าเราสามารถมีเสียงข้างมากในการชนะการเลือกตั้งมาแล้วอีกก้าวเดียวเท่านั้นก็จะจัดตั้งรัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาดูแลปากท้องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้จึงอยากให้ทุกคนมองภาพใหญ่ร่วมกันแม้ว่าตอนนี้อาจจะสะดุดเพราะว่ามีกับดักในทางการเมืองแต่อย่าย่อท้ออย่าหมดหวังเพราะว่าอย่างไรแล้ว8 พรรคร่วมจะต้องจับมือกันให้แน่นเพื่อจัดตั้งรัฐบาลปิดวงจรสืบทอดอำนาจเผด็จการให้สำเร็จนะคะนี่คือสิ่งที่ไทยสร้างไทยรองหัวหน้าพรรคออกมาย้ำในช่วงเวลานี้ค่ะกับอีกกระแสหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ถูกจับตากันว่าถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำอาจจะต้องลดเงื่อนไขหลายประการที่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเช่นจะมีพรรคประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอยู่ในสมการนี้ด้วยไหมและเพื่อไทยจะผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านหรือเปล่าเพื่อรวมเสียงในสภาให้ได้แถมยังต้องคิดอีกนะคะคุณผู้ชมว่าใครจะส่งใครเป็นแคนดิเดตคนที่1คนที่2คนที่3เพราะมันเป็นผลมาจากมติการห้ามเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำและถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะถ้าเกิดมีการผลักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านจริงๆก็ถือว่าเป็นการปิดฉากก้าวไกลและเตรียมที่จะสลับขั้วกันนะคะพร้อมๆกับไทยสร้างไทยและเป็นธรรมด้วยที่อาจจะต้องจับมือกันเป็นฝ่ายค้านค่ะถ้าเราตีความเรื่องของการเสนอชื่อคุณพิธารอบ2ไม่ได้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะและเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่คุณชัยธวัชใช้ในการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในวันโหวตนายกรัฐมนตรี 19 กรกฎาคมในวันนั้นคุณวันนอร์ประธานรัฐสภาก็วางกรอบเวลาเอาไว้กว้างๆ2 ชั่วโมงเพื่ออภิปรายกันในข้อห่วงใยเรื่องข้อบังคับการประชุมที่ 41 แต่ปรากฏว่าก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะก่อนที่ประธานสภานั้นจะโยนเรื่องนี้ให้ที่ประชุมได้ลงมติกันพอมติออกมาก็กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นและวิจารณ์การทำบทบาทหน้าที่ของประธานสภาด้วยนะคะว่าทำไมถึงไม่ใช้อำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดไปเลยค่ะเราลองมาดูผลคะแนนกันนิดนึงนะคะผลโหวตที่มันเกิดขึ้นวันนั้นก็คือมติ 395 ต่อ 317 เห็นชอบค่ะว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ผลโหวตที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือสีแดงเนี่ยเป็นผลโหวตที่ไม่เห็นชอบนะคะว่าข้อบังคับ 41 นั้นจะเสี่ยงผิดข้อบังคับคนที่ไม่เห็นด้วย 317 เสียงเนี่ยก็แน่นอนละค่ะเป็น 8 พรรคร่วมรัฐบาลนะคะ รวมถึงเสียงของสวอีก 8 เสียงด้วย ส่วนประเด็นว่าเห็นชอบนะคะให้ปิดสวิตช์คุณพิธาเนี่ยก็มีสวมากถึง211 เสียงด้วยกันนะคะส่วนพรรคที่โหวตเห็นชอบก็แน่นอนนะคะเป็นขั้วอีกขั้วหนึ่งทั้งภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนานี่ก็อยู่ในขั้วที่เห็นด้วยนะคะกับการปิดสวิตช์มีสวอีก2เสียงที่งดออกเสียงนะคะก็คือนายชวนหลีกภัยและนายบัญญัติบรรทัดฐานเป็นของประชาธิปัตย์รวมกับสวที่อยู่นะคะที่งดออกเสียงด้วยก็คือมี6เสียงด้วยกันนะคะและไม่ลงคะแนนเนี่ยก็มี1เสียงรวมกับสวเป็น23เสียงด้วยกันนะคะผลโหวตการปิดสวิตช์ที่ว่านี้ค่ะคุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นคำถามเกิดขึ้นในสังคมค่อนข้างเยอะเลยนะคะในจำนวนนี้อย่างที่บอกไปมีสว211คนที่ มีนักกฎหมายและนักนิติศาสตร์เนี่ยรวมอยู่ในสวด้วยเราหยิบยกมาให้ดูบางส่วนนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณวันชัยสอนสิริคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยคุณประพันธ์คูณมีแล้วก็คุณเสรีสุวรรณพานนท์อันนี้ก็คือลงมติเห็นด้วยนะคะกับการห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำเราก็พยายามเช็คค่ะพยายามโทรไปสอบถามสวบางคนเหมือนกันอย่างคุณวันชัยเนี่ยก็ให้ทีมข่าวเช็คไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะแต่คุณวันชัยก็ย้ำว่าล่าสุดนั้นอาจารย์งดให้สัมภาษณ์ในประเด็นทางการเมืองเราก็เลยลองรวบรวมความคิดเห็นของสวมาแทนค่ะคุณผู้ชมให้ดูกันว่าสวเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงมติแบบนี้นะคะมาดูกันทีละคนค่ะ คนที่ลงมติเรื่องนี้ชัดๆก็คือคุณเสรีสุวรรณภานนท์นะคะระบุว่าการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกเข้าข่ายเป็นญัตติค่ะซึ่งข้อบังคับของการประชุมข้อที่ 41 นั้นกำหนดเอาไว้ว่าญัตติใดตกไปแล้วห้ามเสนอกลับมาใหม่และรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วรรค 2 ระบุว่าถ้าแคนดิเดตนั้นไม่ได้รับความเห็นชอบจะต้องพิจารณาแคนดิเดตในบัญชีพรรคการเมืองอื่นต่อไป แต่ถ้าถึงทางตันก็ต้องหาคนนอกบัญชี ส่วนนอกจากสมาชิกวุฒิสภาแล้วจริงๆก็มีอาจารย์ด้วยนะคะนักวิชาการด้านกฎหมายอย่างอาจารย์คมสันโพคงซึ่งเป็นอดีตอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตได้ออกมาระบุถึงการเลือกนายกตามมาตรา 272 เป็นญัตติห้ามเสนอชื่อคนเดิมซ้ำค่ะในขณะที่ข้อบังคับประชุมสภาระบุชัดเจนว่าการเลือกนายกเป็นญัตติถ้าคิดว่าไม่ตรงตามหลักวิชาการก็ต้องไปแก้ไขกันนะคะ จากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็มีนักกฎหมายอีกหลายคนเหมือนกันที่ออกมาตั้งคำถามกับมติของที่ประชุมรัฐสภา บางคนเนี่ยถึงกับเอ่ยเลยนะคะว่าโอ้โหตั้งแต่สอนกฎหมายมาสอนรัฐธรรมนูญด้วยสอนกฎหมายในรัฐสภาด้วยพูดไม่ออกกับมติที่เกิดขึ้นด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเรารวบรวมมาให้ดูกันค่ะว่ามีนักกฎหมายนักรัฐศาสตร์ท่านใดบ้างที่พูดถึงประเด็นนี้ถ้าลองไล่เรียงกันดูนะคะคุณผู้ชมดิฉันลองไล่ไปทีละคนค่ะ ท่านแรกอาจารย์พรสารเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์คนนี้แหละค่ะที่บอกว่าถ้าจะไม่ไหวแล้วสำหรับการสอนกฎหมายตอนนี้คงไม่มีประเทศไหนที่อ้างกฎเกณฑ์ที่ไม่ใช่กฎหมายข้อบังคับการประชุมรัฐสภาที่ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญได้ ส่วนอีกคนนึงค่ะศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณซึ่งเป็นอดีตประธานกรรมาธิการการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยค่ะอาจารย์บอกว่าน่าสงสารประเทศไทยนะคะ ผมจะรอดูคำร้องการกระทำของรัฐสภาขัดต่อรัฐธรรมนูญว่าเรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรที่ผ่านมาสอนเรื่องของรัฐธรรมนูญมา30กว่าปีแล้วคงต้องทบทวนแล้วว่าจะสอนต่อดีหรือไม่นะคะอีกคนนึงค่ะเป็นนักรัฐศาสตร์นะคะจากรัฐศาสตร์จุฬาอาจารย์ชัยยันอาจารย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเสียงข้างมากในรัฐสภามีอำนาจเหนือกว่ารัฐธรรมนูญแล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจไว้แบบนี้นะคะส่วนอีกคนนึงอาจารย์สฤธรพูดไว้ตั้งแต่มีมติการโหวตจบเลยค่ะอาจารย์พูดแบบนี้ค่ะว่าอธิบายไม่ไหวแล้วค่ะปวดหัวนะคะจะไปให้นักกฎหมายแต่งตำราใหม่สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะคือมันเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆค่ะเป็นเจตนาในการสกัดคุณพิธาให้จบแค่วันนี้สุดท้ายผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์บอกว่าการเสนอชื่อพิธารอบสองได้เสียงจะถึงหรือไม่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งประธานสภาชี้ขาดได้เลยค่ะไม่ต้องลงมติตีความเพราะการเสนอชื่อนายกนั้นไม่ใช่ญัตตินี่คือสิ่งที่ทั้งนักวิชาการด้านกฎหมายนักรัฐศาสตร์พยายามบอกให้เราเห็นภาพรวมนะคะว่ามติของรัฐสภาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คืออะไรอีกคนนึงค่ะที่ดิฉันรวบรวมมาได้เนี่ยนะคะก็คือรองศาสตราจารย์ มุนินนะคะ คือดิฉันได้ลองไป พูดคุยดูนะคะกับอาจารย์มุนินเนี่ยค่ะอาจารย์ก็พูดคล้ายๆกันเลยนะคะ ว่า ผิดหวังกับกฎหมายที่ใช้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในทางการเมืองค่ะ อาจารย์มุนินได้ให้สัมภาษณ์กับ Reporter ไว้นะคะคือ ก่อนหน้านี้อาจารย์ปิยบุตรเคยใช้คำว่ามันเป็นเหมือนนิติสงครามค่ะคุณผู้ชมคือใช้กฎหมายในการต่อสู้การให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแพ้พ่ายนะคะแต่อาจารย์มุนินเนี่ยใช้คำว่ามันไม่ใช่นิติสงครามแล้วค่ะแต่มันเป็นการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ทางการเมืองเลยนะคะอาจารย์ใช้คำว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในแวดวงกฎหมายลองฟังเสียงของอาจารย์มุนินนะคะทีมข่าวไทย PBS ได้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวานนี้ค่ะ
ทั้งตัวของผมเองและของคนอื่นด้วยก็เห็นตรงกันหมดว่ามันไม่ใช่ญัตติใช่ไหมครับมันเป็นวาระมันเป็นการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญเป็นหลักการใหญ่ตามรัฐธรรมนูญ นะครับนะ ตัวข้อบังคับการประชุมของรัฐสภามันขัดหรือแย้งไม่ได้นะครับมันก็เป็นมันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันนะครับนะในแวดวงกฎหมายเนี่ยว่าหลักการมันเป็นแบบนี้แหละเห็นตรงกันนะครับแต่สุดท้ายใช่ไหมครับมันก็เกิดผลเป็นว่าที่ประชุมรัฐสภาก็โหวต บอกว่ามันเป็นญัตตินะครับผลในทางกฎหมายคือนะครับข้อบังคับสภาเนี่ยใหญ่กว่า รัฐธรรมนูญอีกแต่ผลกระทบในทางการเมืองก็จะเกิดซีนารีโอ เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดหมายนะครับอีกเยอะแยะมากมายถ้ามันตีความตามแนวทางที่เขาต้องการเนี่ยมันจะก่อให้เกิดนะครับผลในทางการเมืองอย่างที่เขาต้องการนะครับมันมาถึงสภาวะที่ พยายามใช้ กฎหมายอันพร่ำเพรื่อมากนะครับนะที่ จะหาประโยชน์นะครับทางการเมืองให้กับตัวเองบ้านเราเนี่ยนะครับเราทำได้แต่เพียงแค่การสอนกันในตำรานะครับคือเราทำได้เพียงแค่ชี้ว่าหลักนี้มันเป็นหลักที่ถูกต้องนะมันถูกใช้ในประเทศอื่นๆที่มีนิติรัฐและประชาธิปไตย แต่ในบ้านเรานะครับนะมันไม่ได้ถูกเคารพนะมันถูกทำลายนะมันก็ นะเป็นตัวอย่างที่บ่งชี้ว่าเราไม่ได้มีนิติรัฐเราไม่ได้มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับนะ มันก็เลยเรียกว่าเราสามารถฉายภาพที่มันสมบูรณ์ให้นักศึกษาเห็นได้ชัดว่าตัวอย่างที่ดีเป็นยังไงตัวอย่างที่ไม่ดี คือบ้านเราเองนะครับ